เราลองมาดูหน้าจอการทำงานเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระบบบัญชีหน้าจอสุดท้ายกันบ้างนะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบค่ะ เลือกที่ข้อ สี่ กำหนดเลขที่เอกสาร ในหน้าจอของการกำหนดเลขที่เอกสารตรงนี้ โปรแกรมจะเก็บเมนูที่ใช้แสดงการทำงานทั้งหมดของตัวโปรแกรมเอาไว้ โดยแบ่งเป็นชื่อเอกสารภาษาไทย และชื่อเอกสารภาษาอังกฤษ ในส่วนของชื่อเอกสารภาษาอังกฤษ จะถูกโปรแกรมนำไปใช้งานก็ต่อเมื่อคุณใช้เมนูที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ หน้าที่การทำงานของการกำหนดเลขที่เอกสารแบ่งเป็นสองหน้าที่ใหญ่ๆด้วยกันค่ะ หน้าที่แรกก็คือใช้ในเรื่องของการกำหนดการเชื่อมต่อระบบบัญชี เพื่อให้คุณมองเห็นภาพการทำงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะขอยกตัวอย่างไปที่เมนูของขายเงินเชื่อค่ะ ให้คุณเลื่อนหาเมนูขายเงินเชื่อ โดยหมวดจะเป็น ไอ วี หลังจากคุณเจอหมวด ไอ วี หรือเอกสารขายเงินเชื่อแล้ว ให้คุณคลิกเข้าไปที่ชื่อเมนูตัวดังกล่าว จากนั้นให้คลิกที่แก้ไขข้อมูลด้านบน toolbar ค่ะ จะปรากฏเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ในช่องของชื่อเอกสารภาษาไทย คุณสามารถ Enter ผ่านข้อมูลตลอด หรือคลิกลงมาในบรรทัดที่สองได้ ซึ่งจะปรากฏหน้าจอของรายละเอียดเพิ่มเติม โปรแกรมจะให้คุณกำหนดเรื่องแรกค่ะ ก็คือเรื่องของสมุดรายวัน ถ้าคุณบอกว่าให้โปรแกรมลงบัญชีในสมุดรายวันให้อัตโนมัติ คุณต้องการให้โปรแกรมบันทึกโดยลงในสมุดรายวันเล่มใด โปรแกรมจะกำหนดค่าเริ่มต้นเอาไว้ที่สมุดรายวันขาย คุณสามารถทำการแก้ไขได้โดยการคลิกที่แว่นขยายด้านหลังเหมือนเดิม ถัดลงมาค่ะ เป็นคำอธิบายในสมุดรายวัน หมายถึงว่าเมื่อคุณให้โปรแกรมลงรายการเดบิตเครดิตในรายวันให้แล้ว คุณต้องการให้เขาแสดงคำอธิบายรายการว่าอะไร ซึ่งค่าเริ่มต้นของตัวระบบจะกำหนดเอาไว้เป็นขายเชื่อให้ ส่วนตัวแปรด้านหลังใช้แทนค่าชื่อลูกค้า ถัดลงมาตรงกรอบสีฟ้าด้านล่าง เป็นการกำหนดการบันทึกบัญชีค่ะ ว่าโปรแกรมจะลงรายการโดยเดบิตบัญชีอะไร และเครดิตบัญชีอะไรให้ คุณสามารถกำหนดค่าได้สองรูปแบบ ถ้าคุณปล่อยกรอบสีขาวทางขวามือเป็นแบงค์ว่างเอาไว้ หมายถึงว่าคุณยอมให้โปรแกรมลงบัญชีอัตโนมัติ โดยวิ่งไปตามระบบที่มีการผูกเอาไว้ โดยโปรแกรมจะลงเป็นเดบิตลูกหนี้ ซึ่งบัญชีลูกหนี้โปรแกรมจะมองจากรายละเอียดของลูกค้าที่คุณทำการอ้างอิงในหน้าจอของขายเงินเชื่อ เครดิตด้วยบัญชีขายสินค้าและภาษีขายซึ่งจะวิ่งตามระบบ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณต้องการกำหนดเลขที่บัญชีที่ใช้บันทึกรายการเอง คุณสามารถทำการกำหนดเลขที่บัญชีในกรอบสีขาวด้านหลังได้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างไปที่ทางด้านเครดิตขายสินค้า ถ้าคุณให้โปรแกรมลงให้อัตโนมัติ โปรแกรมจะบันทึกเป็นรายได้จากการขาย แต่คุณต้องการให้โปรแกรมกำหนดเป็นรายได้จากการให้บริการ คุณสามารถกำหนดได้โดยการคลิกเข้ามาในช่องของเครดิตขายสินค้าค่ะ จากนั้นให้คลิกที่แว่นขยายด้านหลัง โปรแกรมจะดึงเอาผังบัญชีของคุณขึ้นมาให้เลือก บัญชีของหมวดรายได้ รายได้จะเป็นบัญชีหมวดที่เท่าไหร่คะ หมวดที่ สี่ ถูกต้องค่ะ คุณสามารถทำการค้นหาข้อมูลได้โดยระบุเลขที่บัญชีที่ต้องการ วิธีการคือให้คุณคลิกที่ค้นหาด้านล่าง จากนั้นให้พิมพ์เลข สี่ ลงไปค่ะ แล้วคลิกที่ตกลง โปรแกรมจะ search หาเลขที่บัญชีที่ขึ้นต้นด้วยเลข สี่ ทั้งหมดขึ้นมาให้คุณเลือก คุณทำการเลื่อนหาว่ารายได้จากการให้บริการตรงกับเลขที่บัญชีอะไร ในที่นี้จะตรงกับเลขที่บัญชี สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ให้คุณคลิกที่เลขที่บัญชีที่ต้องการค่ะ จากนั้นคลิกที่ตกลง โปรแกรมจะทำการกำหนดเลขที่บัญชี สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง เข้าไปในช่องของเครดิตขายสินค้าให้ ให้คุณทำการบันทึกข้อมูลโดยการคลิกที่ตกลงด้านล่าง ผลการทำงานค่ะ เมื่อคุณมีการคีย์เอกสารจากหน้าจอขายเงินเชื่อ โปรแกรมจะลงบัญชีโดยเดบิตลูกหนี้ โปรแกรมจะวิ่งตามระบบ ส่วนบัญชีเดียวเท่านั้นค่ะ เครดิตขายสินค้า โปรแกรมจะนำเลขที่บัญชีตัวดังกล่าวที่คุณกำหนดไว้ด้านหลัง ไปบันทึกบัญชีให้เลย โดยที่จะไม่มองตามระบบที่โปรแกรมผูกเอาไว้ เท่านี้คุณก็จะได้เลขที่บัญชีตามที่คุณต้องการ ในหน้าจอนี้เราขออนุญาตไม่บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นให้คุณคลิกที่ยกเลิกการแก้ไขด้านล่างค่ะ จากนั้นให้คลิกที่ยกเลิกการแก้ไขข้อมูลด้านบน ถัดมาเรามาดูหน้าที่ที่สองของเมนูกำหนดเลขที่เอกสารกันบ้างนะคะ หน้าที่ที่สองเราจะใช้ในเรื่องของการประยุกต์การทำงานค่ะ ในหน้าจอของการกำหนดเลขที่เอกสารจะเป็นหน้าจอที่ใช้เก็บชื่อเมนูในการทำงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณสามารถประยุกต์ใช้โดยการเพิ่มเมนูย่อยของเมนูหลักที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้ได้ เราขอยกตัวอย่างไปที่เมนูเดิมนะคะ ก็คือขายเงินเชื่อ ขายเงินเชื่อจากเดิมของโปรแกรม เอกสารทุกใบที่คีย์มาจะขึ้นต้นเอกสารด้วย ไอ วี เพราะฉะนั้นค่ะ สมมุติว่าในกิจการของคุณแบ่งการขายเงินเชื่อออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือขายเงินเชื่อในประเทศ และขายเงินเชื่อต่างประเทศ คุณต้องการให้ขายเงินเชื่อในประเทศทุกใบเนี่ยขึ้นต้นด้วย ไอ วี แต่ขายเงินเชื่อต่างประเทศ คุณบอกว่าอยากแยกออกมาอีกกลุ่มหนึ่ง คุณสามารถทำการประยุกต์ได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยให้คุณนำเมาส์ไปคลิกไว้ตรงชื่อเมนูหลักที่คุณต้องการจะเพิ่มเมนูย่อย ก็คือขายเงินเชื่อ แล้วให้คลิกที่เพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar ค่ะ ผลการทำงานคือโปรแกรมจะคัดลอกหมวด ไอ วี ลงมาอีกหนึ่งบรรทัด และคัดลอกชื่อเอกสารเดิมว่าเป็นขายเงินเชื่อให้ ให้คุณทำการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ะ หรือว่าคีย์เพิ่มเติมเข้าไปเป็นขีดตปทก็คือต่างประเทศ จากนั้นให้คลิกมาในช่องของเลขที่ถัดไป เลขที่ถัดไป โปรแกรมให้คุณทำการกำหนดอักษรนำหน้าเอกสารที่ต้องการ ซึ่งการกำหนดตรงนี้คุณสามารถกำหนดได้สูงสุดคือ สอง ตัวอักษรด้วยกัน แต่ห้ามซ้ำกับอักษรที่มีอยู่แล้ว ในที่นี้นะคะ สมมุติว่าเราอยากให้ต่างประเทศขึ้นต้นด้วย ไอ เอ็กซ์ ค่ะ เราระบุเข้าไปเป็น ไอ เอ็กซ์ จากนั้นให้คุณคลิกมาในช่องของเลขที่ถัดไป เลขที่ถัดไปตรงนี้เป็นรูปแบบในการรันเลขที่เอกสารของตัวโปรแกรมค่ะ ถ้าคุณคีย์เอกสารในหน้าจอขายเงินเชื่อ เราให้โปรแกรมรันเลขที่ให้ โปรแกรมจะรันเลขที่ให้คุณได้สูงสุดแค่ เจ็ด หลักเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณป้อนเลขที่เอกสารเองในหน้าจอค่ะ คุณสามารถป้อนได้สูงสุดถึง สิบ หลักด้วยกัน ในที่นี้เราขอใช้ตามตัวอย่างก่อน จากนั้นให้คุณ Enter ผ่านค่ะ โปรแกรมจะปรากฏหน้าจอของรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ ในหน้าจอรายละเอียดเพิ่มเติมเราขอใช้เป็นค่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นให้คลิกที่ตกลงด้านล่าง ผลการทำงานค่ะ โปรแกรมจะเซฟเมนูย่อยของคุณขึ้นมา และจะอยู่ในสถานะให้คุณสามารถคีย์เมนูย่อยเพิ่มเติมได้ ซึ่งในหน้าจอของการกำหนดเลขที่เอกสารนี้ คุณสามารถคีย์เพิ่มเติมได้โดยโปรแกรมไม่มีขีดจำกัด ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างแค่หนึ่งเมนูเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้คลิกที่ยกเลิกการเพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar ถ้าคุณมีการเพิ่มเติมเอกสารย่อยๆในหน้าจอของการกำหนดเลขที่เอกสาร หลังจากคุณทำการเพิ่มเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้คุณคลิกที่กากบาทมุมขวามือด้านบนค่ะ เพื่อปิดหน้าจอ คุณต้องมาทำการอัปเดตเมนู โดยการคลิกเข้าไปที่เมนูอื่นๆ เลือกที่ข้อ แปด ค่ะ กำหนดบริษัทใหม่ ให้คุณคลิกเลือกที่ชื่อบริษัทที่คุณทำงาน และคลิกที่ตกลงด้านล่าง เท่านี้โปรแกรมก็จะทำการอัปเดตชื่อเมนูในการทำงานให้ เราลองไปดูผลการทำงานกันบ้างนะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่เมนูขายค่ะ แล้วมาที่ขายเงินเชื่อ สังเกตในหน้าจอขายเงินเชื่อจะแสดงเป็น สอง เมนูย่อย เมนูย่อยที่ สอง คือขายเงินเชื่อขีดตปท เป็นเมนูที่เราทำการสร้างกันเมื่อสักครู่นี้ คุณลองคลิกเข้าไปค่ะ ที่ขายเงินเชื่อตปท จากนั้นให้คุณคลิกที่เพิ่มข้อมูลด้านบน toolbar ค่ะ แล้วสังเกตที่เลขที่เอกสาร เลขที่เอกสารของตปทจะขึ้นต้นด้วย ไอ เอ็กซ์ ค่ะ ตามที่เรากำหนดกันไว้เมื่อสักครู่นี้ อันนี้เป็นการประยุกต์ใช้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งคุณสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆเมนูของตัวโปรแกรมนะคะ ในที่นี้ให้คุณคลิกปิดหน้าจอขายเงินเชื่อค่ะ กลับสู่สถานะการทำงานปกติ